And Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษา ทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net ซึ่งเป็นรายการสอนเสริมภาษาอังกฤษเนื้อหาตามหลักสูตรของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะนำเสนอในวันนี้เป็นตอนแรกนะคะ ตั้งแต่เวลา 15:50 น.ไปจนถึง 16:10 น.โดยได้รับเกียรติจากคุณครูกิฟต์แพรพันธ์แน่นอน เป็นวิทยากรประจำรายการของเรา คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการรับฟังได้ที่ www.moeradiothai.net ค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะได้เรียนรู้กันจะเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของตัวอักษรทั้ง 26 ตัว และการผสมเสียง ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้วิธีการอ่านออกเสียงที่เรียกว่า Phonics นั่นเองค่ะ การเรียน Phonics นั้นมีความสำคัญต่อการเรียนภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหน ไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับคุณครูกิฟต์แพรพันธ์แน่นอนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูกิฟต์แพรพันธ์แน่นอนนะคะ วันนี้ครูจะมารับผิดชอบนะวิชาภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษของเรานะคะ ในระดับประถมศึกษา หัวข้อแรกเนาะเราจะเริ่มกันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของพยัญชนะสระแล้วก็การผสมคำหรือจริงๆคือการผสมเสียง การออกเสียงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเทียบกับภาษาไทยเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเรียนกอไก่ขอไข่ขอขวดภาษาอังกฤษก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยเคยชินมาเชื่อว่าคุณผู้ฟังต้องเคยชินมาตั้งแต่เราเรียนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะว่า A B C D E F G ใช่ไหมเราถึงขั้นร้องเป็นเพลงด้วยซ้ำเนี่ยแต่จริงๆมันมีการออกเสียงแบบใหม่ที่ไม่ได้ฉีกไปกว่ากันเลยแล้วมันทำให้เราผสมเสียงง่ายขึ้นเหมือนภาษาไทยเนี่ยเราเรียนกอากาขออาขาอย่างเงี้ยค่ะภาษาอังกฤษก็สามารถทำแบบนี้ได้โดยที่เราเนี่ยเห็นตัวอักษรหรือว่าเห็นตัวพยัญชนะแล้วก็ตัวสระแล้วเราก็สามารถผสมเสียงออกมาเองได้เหมือนวิธีอ่านอย่างภาษาไทยเนี่ยเราจะพูดคำว่าเลี้ยวเราบอกว่าลอเอียววอเลียวลอเอียววอเลียวไม่โทเลี้ยวอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษก็ทำได้แค่มันไม่มีเรื่องวรรณยุกต์เนาะอันเนี้ยเขาเรียกว่าการออกเสียงแบบ phonics phonics คืออะไรบางคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะมันเป็นเทรนด์ใหม่ในการสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆเยาวชนตั้งแต่แบบว่าอนุบาลจนถึงแบบมัธยมต้นเลยเพราะว่ามันทำให้เวลาเด็กๆเนี่ยเจอคำศัพท์ใหม่ๆสามารถสะกดหรืออ่านเสียงนั้นออกได้แบบโดยที่เหมือนคนไทยอะค่ะเราเจอคำศัพท์ใหม่ๆที่เป็นภาษาไทยแล้วเราก็คำเนี้ยน่าจะออกเสียงประมาณเนี้ยเราเห็นชื่อของคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วเราเห็นตัววรรณยุกต์ตัวสระเราผสมเสียงเองได้นี่ก็เหมือนกันหลัก Phonics เนี่ยมันคือวิธีการเรียนการอ่านและเขียนภาษาอังกฤษด้วยการเชื่อมหน่วยเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่าหน่วยเสียงเนี่ยคือ phoneme นะคะอันนี้ครูเล่าให้ฟังเฉยๆไอตัว phoneme เนี่ยนะเราเชื่อม เอาตัวอักษรเนี่ยใส่ไว้ด้วยกันคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีแค่ตัว A B C D เนาะ A ถึง Z เนี่ยเราไม่มีวรรณยุกต์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเอาตัวพยัญชนะเหล่านี้เรียงเข้าไว้ด้วยกันแล้วผสมเป็นคำสรุปง่ายๆก็คือว่าการเรียนรู้เสียงหรือ sound ของตัวอักษรและกลุ่มอักษร ทั้งตั้งแต่ A ถึง Z เนี่ยค่ะเพื่อผสมกันจากซ้ายไปขวาเนาะอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่าเลี้ยวเราบอกว่าลอเอียวอเลี้ยวไม่โทเลี้ยวใช่ไหมคะภาษาอังกฤษก็เหมือนกันอย่างคำง่ายสุดเลยอะเรานึกถึงคำว่าแมว cat ใช่ไหมคะcat cat แมวอ้าวครูขาแล้ว c s มันแบบ c s มันเสียงเซแล้วทำไมเป็นเคนี่อะค่ะถึงจะมาสอนวันนี้เรื่องการออกเสียงแบบ phonics ว่าตัว c ออกเสียงเป็น k c ออกเสียงเป็น k k เหมือนคล้ายๆตัวคอควายเราเป็น k อย่างเงี้ยนะคะเป็นเสียงลมๆออกมาตัว A ให้ออกเสียงว่า a แล้วก็ตัว t ใช่ไหมเรารู้ว่า cat cat แมว ตัว t เป็นเสียง t เราก็จะผสมได้ว่า k a t อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าคอแอทอถ้าของภาษาไทยเราจะเป็นสระ ตัวพยัญชนะเราจะออกเสียงเป็นกขอคอเราออกเสียงเป็นสระอใช่ไหมคะของ phonics เนี่ยเราจะออกเป็นเสียง k a t อย่างเงี้ยเราจะออกเป็นสระเอสระ t อะไรอย่างเงี้ยค่ะ k a t cat มันเป็นการผสมให้ได้คำว่า cat แทนที่เราจะแบบ c a t c a t ทำไมไม่เป็นแบบ set s c a c s a อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำความรู้จัก A B Z นะ A B C D E F G ของเราเนี่ยแบบใหม่โดยที่มันเรียงเหมือนเดิมนั่นแหละไอ้ที่เราเรียกกันว่า A ถึง Z นะคะจริงๆตัว Z เนี่ย ครูอยากให้อ่านว่าตัว Z เนาะแต่ว่าเป็นตัว Z เสียงขุ่นๆไม่ใช่ C cat นะคะ ตัวแรกตัวที่1 เมื่อกี้เราน่าจะได้ยินจากคำว่า k ของครูแล้วเนาะ ตัว A เนี่ยค่ะ A จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ A อะ แต่ถ้าเราไปเรียนแบบสำเนียงแบบ British นะคะ A มันอาจจะเป็นอะก็ได้อะเสียงอะแบบเสียงอะ อเมริกันจะเป็นแอะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่างคำว่า a a a ใช่ไหมคะ ตัวอย่างของ a ก็เป็น apple a a apple เห็นไหมคะ ตัวแรกอะมันเป็น apple พยัญชนะบางตัวใน A ถึง Z ของเราเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นพยัญชนะต้นนะ เป็นตัวสะกดก็ได้นะคะ คือเป็นตัวลงท้ายเนาะ เหมือนภาษาไทยเรามีกงกลมกลเกยเกลอะไรพวกนี้ใช่ไหม ตัวพยัญชนะพวกนี้ก็เป็นตัวสะกดได้ และนะคะที่เรารู้กันอยู่แล้วเสียงสระของภาษาอังกฤษหน้าตามันจะมี A E I O U ใช่ไหมจริงๆมีมากกว่านั้นอีกนะคะ เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังทีละตัว เอากลับมาที่ตัวแรกของเรา A A B A T bat อย่างเงี้ยเมื่อกี้ครูบอกว่ามันเป็นเสียงสระได้ K A T cat เสียงแอะเนี่ยตัว A ไปอยู่ตรงกลางถูกไหมคะนะถ้าเป็นพยัญชนะต้นเมื่อกี้ครูยกเมื่อกี้เนี่ยครูยกตัวอย่างไปเนาะนะคะลิ้นพัน apple a a apple หรือขวาน a a axe ผสมกับตัว x กับตัว e ใช่ไหมคะ เป็น a a x หรืออ่ะพยัญชนะต้นมีอะไรอีกนะ ant a a ant เห็นไหมคะว่า a ออกเสียงว่า a แล้วมันก็ไปผสมกับ nut ant อย่างเงี้ยค่ะ หรือ a a angry a a angry ที่แปลว่าโมโห เพราะว่า a อะเป็นสระเนาะแล้วมันเป็นตัวพยัญชนะต้นขึ้นคำใช่ไหมคะ ผสมกับตัวสะกดคือ ng ง a ง ang ใช่ไหมคะแล้วก็ g r e g angry อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ a อะถัดไปตัว b นะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว b b b ออกเสียงว่า b b b เช่น b b bat b b bat bat ที่แปลว่าค้างคาว เราก็บอกว่า bat ใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากบอกว่า เฮ้ย มันสะกดแล้วผสมเสียงให้มันเป็น phonemes phonics เนี่ย b at bat อย่างเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังคนไหนมีลูกเล็กๆ แล้วอยากสอนอ่านภาษาอังกฤษอะเราเห็นการ์ดคำศัพท์เนี่ย เราซื้อหนังสือคำศัพท์มาให้ลูกเนี่ย เราเห็น bat อะเราไม่ต้องสอนเขาว่า bat แต่เราให้เขาออกเสียงว่า b at อย่างเงี้ยค่ะ b at มันก็เหมือน b a t bat อย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ภาษาอังกฤษคือ b at bat อย่างเงี้ย หรือ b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 ird เราท่องตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วว่า b bird นกอย่างเงี้ย b b bird นะเพราะว่า ir เป็นสระ er ได้นะคะ เดี๋ยวเรื่องสระครูจะสอนให้ b b bird ใช่ไหมหรือสระเสียงยาว e 2ตัวเป็นสระ e b e b b e b อย่างเงี้ยหรือคำว่า bow ใช่ไหม bow rainbow อย่างเงี้ย b o bow เป็นต้น a อ่ะ b b ถัดไป c r ต้องมีคนสงสัยแหละว่า เมื่อกี้ที่ครูออกเสียงคำว่า cat อะทำไมครูเป็น c k คำว่า k เนี่ยนะ เสียง k เนี่ยนะคะ จะเป็นเสียงทั่วไปเสียงธรรมดาของตัวคุณ cat k เป็นเสียงที่ไม่ต้องทำเสียงคุณ k k ออกมาเลยเนี่ย มันเป็น voiceless นะคะเขาคือเสียงแบบเป็นลมออกมา k ธรรมดา เช่น k k cat k k cup ที่แปลว่าถ้วยใช่ไหม k k corn ข้าวโพด หรือ k k copy k k copy ไอ้คำว่าลอกทำสำเนาหรือฉบับเนี่ยที่เราบอกว่า copy เธอไปทำ copy เอกสารนี้ให้ฉันหน่อย ขอ3 copy อะไรคนไทยบอก copy กอไก่ แต่จริง ๆ แล้วตัว C ไม่มีเสียงเกอะกอไก่เลยนะคะ C เป็นเสียงคอควายค่ะ copy ไม่ใช่ copy เนาะ k k copy หรือร้านกาแฟใช่ไหมคะ เราเรียกว่าคาเฟ่อ่ะเห็นไหมเรายังเป็นตัวคอควายเลยอะ k k cafe k k cafe ใช่ไหมเป็น C เคค่ะ แต่อีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า soft C soft C ในที่นี้คือตัว C จะออกเป็น C S C S C S เหมือนเสียงตัว S อะค่ะ S S ธรรมดาไม่ต้องขุนนะคะ ไม่ต้อง Z อย่างนี้นะคะ C S เช่น S S city S S city นะ I live in Bangkok City นะฉันอยู่ในเมืองกรุงนะคะ City อย่างเงี้ยค่ะ C S หรือ S S cider S S cider มีใครกินบ้างไหมคะ cider เหมือนเป็นแบบน้ำส้มสายชูเนาะ apple cider อย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> สูตรลดน้ำหนัก หรือไอตัว C soft C นะคะ สามารถไปเป็นตัวสะกดก็ได้ อย่างที่ครูบอกว่าบางตัวเนี่ยเป็นพยัญชนะต้นก็ได้ เป็นตัวสะกดก็ได้ หรือบางตัวก็เป็นเสียงสระก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเสตัวนี้ไปออกเสียงอยู่ท้ายคำจะเป็น r i s rice r i s rice หรือ f a s face ใช่ไหมคะ ก็คือตัว C เนี่ยไปเป็นตัวสะกดให้เขานะ f a s face หรือไอที่เราใส่โทรศัพท์มือถืออะ k a s case k a s case นะหรือโรงหนังโรงภาพยนตร์ s s cinema s s cinema คนไทยบอกว่า cinema จริงๆ มันคือ cinema นะเดี๋ยวครูจะเดี๋ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง มันจะมีคำที่แบบหลายๆคำที่เรามักออกเสียงผิดโดยที่เราแก้นิดเดียวด้วยการใช้ทริคเสียงขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนหน้าเดี๋ยวจะไว้เล่าให้ฟัง ไปต่อเราได้ A อะ B B C K แล้ว ถัดมาตัว D dog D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  นะเป็นเสียงขุ่นๆ เป็นเสียง voiced นะคะ D D เนี่ย เช่น D D dog D D dog นะสุนัขของเรา หรือเป็ดใช่ไหมคะ D D duck D D duck นะลงไปข้างล่าง D D down D D down นะหรือซอสจิ้มนะคะ จิ้มแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มนะชีสจิ้มชีสอะไรเงี้ยเนาะ D E P dip D D dip D D dip เนี่ย D ให้ออกเป็นเสียง d เราก็จะไปผสมง่ายกับเสียงอื่นๆเนาะ A A B B C K D D ถัดไปนะคะ ตัว E ครูเมื่อกี้ได้ยินเสียงตัว E เป็นสระ E ก็มีนะ แต่ตัว E ตัวเนี้ยให้ถ้ามันมีตัว E เดียวในคำหนึ่งพยางค์นะ หรือหนึ่งหน่วยโฟนีมของครูเนี่ย ถ้ามันเป็นคำหนึ่งพยางค์แล้วมี e ตัวเดียวเนี่ย e จะออกเสียงเป็น e e e เช่น e e egg e e egg e g g egg ไข่ถูกไหมคะ ตัว g เป็นเสียง g e g egg e g egg นะ หรือคำว่าริมคำว่าขอบค่ะ e d g e ใช่ไหมคะ e d g e e d g h e d g h จะแปลว่าขอบ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ s มันมีตัว g e ลงท้ายด้วย เป็นตัวสะกด e d g h h แปลว่าขอบ หรือว่าเวลาเราดูหนังมันจบใช่ไหมคะ มันขึ้นว่า the end e n d end e n d end e a เห็นไหมหรือข้อศอกนะคะ ซึ่ง <laughs> คนอ้วนนะคะ ไม่ค่อยได้สัมผัสถึงข้อศอกเท่าไหร่ e e elbow e e elbow เพราะว่ามันมาจาก e l b o w e l ก็เป็น e l l ใช่ไหมคะแล้วก็ b o เมื่อกี้เราเจอแล้ว bow elbow อย่างเงี้ยเป็นต้น ถัดมา F ตัว F ออกเสียง f ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า เขามีญาติที่คล้ายกันมากคือตัว V ตัว F กับตัว V เนี่ยมันนิดเดียว F เนี่ยนะ F มันเป็นเสียง voiceless คือหมายถึงว่าปล่อยลมออกมาสบายๆ F F เช่น F F fan F F fan ใช่ไหมfan จิ้งจอก F F fox F F fox เป็น F O X ใช่ไหมคะ X ก็เป็นเสียง k k นะ F ox fox นะหรือ F F fun fun สนุกอะไรเงี้ยเนาะ F F fair เนาะเราไปงานออกร้านออกบูธอะไรเงี้ยเราบอกว่าเป็นงาน fair job fair book fair F F fair หรือห่างไกล F R A R เป็นสระ R F R far F F far เป็นเสียง F ธรรมดา เป็นลมออกมาแบบสบายๆ ในขณะที่ตัว V V เนี่ยครูออกเสียงขุ่นๆคำว่าเสียงขุ่นหรือเสียง voice เนี่ยนะต่อไปจะได้ยินครูพูดคำว่า voiced เยอะเนาะกับ voiceless หรือว่า unvoiced นะคะ คือเสียง voiced เนี่ยคือให้เราเอานิ้ว2นิ้วเนี่ยนะลองแตะที่คอไม่ต้องบีบนะคะ แตะที่คอธรรมดา ถ้าเราพูดว่า f f ธรรมดามันคือเป็นปล่อยลมออกมาสบายๆนะไม่ต้องสั่นไม่ต้องขุ่น แต่ถ้าบอกว่าตัว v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  ในคอเรามันจะมีการ vibrate มันจะมีการสั่นดืดๆนิดนึงอะค่ะ เสียงมันจะขุ่นกว่า v v แล้วก็เอาฟันเนี่ยไม่ต้องกัดนะคะ แค่แตะริมฝีปากล่างนิดนึง อย่าง v v เป็น v v van อย่างเงี้ยนะ เสียงมันจะขุ่น เราลองเอานิ้วแตะที่คอดูได้ว่ามันจะ voice หรือ voiceless เนาะ ถัดไปค่ะ เมื่อกี้ A A B B C K D D E A F G G แล้วเอ้าครูไหนครูบอก G ตัว G ไม่เป็นตัว J เหรอคะใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกรณีเดียวกับคุณ C เคกับคุณ soft C ที่เป็น C เสเนาะ G เกเนี่ย ตัวแรกเสียงธรรมดาเบสิกของตัว G คือเสียงกอไก่เนาะ เกเช่นอะไรเกเก girl <laughs> ไม่เกินไม่ girl girl ทำไมถึงเป็น girl เพราะว่า G I R L girl เนี่ยนะ เด็กผู้หญิงเนี่ย ตัว I คือแบบ I กับ R รวมเป็นสระ er ใช่ไหมคะ g er แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว L เป็นตัวสะกด g er l a g er l g er l girl g er l girl มันไม่ใช่เกินไม่ใช่ girl girl ก er แล้วก็ l g er l girl เนาะหรือปืนอ่ะก็ตัว G เกะเหมือนกันนะ g g gun g g go หรือช่อง 3 ของ go g g gone ใช่ไหมคะ ไปเหมือนกันทั้งคู่ หรือขับรถต้องมี g g gear ใช่ไหมคะg g gear อย่างเงี้ยเป็นต้น G เกแต่ถ้า มันเป็น soft G ซึ่งเสียงมันไม่ soft เท่าไหร่ เป็นเสียง voice นะคะ G J ใช่ไหม เทียบกับตัวจอจานพอจะได้ แต่จอจานเนี่ยขอเสียง voiced ก็คือเสียงขุ่นเนาะG J ลองเอานิ้วเนี่ยเหมือนเดิม 2 นิ้วแตะ 1 นิ้วก็ได้นะคะ 2 นิ้ว 1 นิ้วแล้วแต่แตะที่คอแล้วพูดจอจานให้มันแบบเสียงมัน ในคอนิดนึงอะเราจะได้อย่างเช่นที่ไปออกกำลังกายลงยิม จริงๆไม่ใช่ทั้งยอยักษ์และจอจานเป็นลูกผสมคือจ เราเหมือนเรายิงฟันออกมาจะพูดยอยักษ์แล้วเราพูดจอจานขุ่นๆจ เนาะ G J มันก็จะเป็น J J gym J J gym ใช่ไหมโรงยิมเนี่ยมันมาจาก gymnasium ใช่ไหม นะคะ gymnasium เราก็บอก J J gym ธรรมดา หรืออัญมณี J J gem J J gem อย่างเงี้ยเนาะหรือยักษ์นะคะ J J giant J J giant นะ G J เนาะ J J gene นะ gene พันธุกรรมอย่างเงี้ยเนาะ J J germ J E R M germ เชื้อโรคเนาะ J J gen นะเป็นคน gen ไหน <laughs> เป็นคน Gen X นะเป็น Baby Boomer นะหรือว่าเป็น Alpha ใช่ไหมหรือไอตัว soft G J เนี่ยมันไปเป็นตัวสะกดก็ได้นะคะเช่นนึกถึงคำว่ากรงนกกรงกรง C A G E ใช่ไหม K A J cage K A J cage เนี่ยกรงเนาะหรือแบบมหึมา H U J huge เนี่ยเป็นต้นเนาะก็เป็นคำเป็นตัวสะกดได้นะเป็นพยัญชนะต้นก็ได้เช่นกันเนาะอ่ะอีกครั้งนะคะทวน A อ่ะ B B C K D D E A F G G เนาะอีกสักตัวหนึ่งค่ะ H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  ได้โปรดนะคะตัวนี้เป็นตัวแบบพีคมากเลยนะคะตอนเด็กๆนะคะเพื่อนครูเถียงกันเกือบตายนะคะว่ามัน H หรือมัน S <laughs> ทั้งที่อันอ่านว่า hut มันอ่านว่า hand มันเป็นฮอนกฮูกอะแต่ทำไมออกเสียงตัว H ให้จำง่ายๆว่าตัว H เนี่ยนะมันมักจะ silent มันมักจะไม่ค่อยออกเสียงตัวมันนะมันกลายเป็นออ่างไปเลยอะตัว H เนี่ยนะ หรือคำบางคำในการออกเสียงแบบอเมริกันกับ British ก็ไม่เหมือนกันนะอย่างคำว่า herb นะ herb แปลว่าสมุนไพรเนี่ยอังกฤษ British เขาจะอ่านว่า herb แบบนี้ใช่ไหมแต่อเมริกันเนี่ยตัว h ไม่ออกเสียงอ่านว่า herb herb หรือชั่วโมงเราอ่านว่า hour อย่างเงี้ยเนาะตัว h ค่อนข้างมีปัญหาชื่อมันอ่านว่า h แต่ออกเสียงว่า h h h นะเช่น h h hen h h hen แม่ไก่ใช่ไหม h h hat h h hat หมวกเนาะ h h hut h h hut ร้านพิซซ่าใช่ไหมเป็นกระท่อมเนาะหรือกระโดด h h hop h h hop เงี้ย เราก็จะได้แล้วขอทวนอีกครั้งนะคะก่อนเราจะต้องไปกันตอนต่อไปเนี่ย A A B B C K D D E A F G G H H นะคะ ตอนนี้ครูหมดเวลาในช่วงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรารับฟังกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของ Phonics กันไปแล้วนะคะ ซึ่งครูกิฟต์ยกตัวอย่างมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันทั้งหมด 8 ตัวอักษร นั่นก็คือ A ไปจนถึง H จะเห็นได้ว่า Phonics นั้นมีความสำคัญต่อการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กยุคใหม่มากทีเดียว เนื่องจากจะทำให้การออกเสียงเป็นเรื่องง่าย เมื่อเห็นชุดพยัญชนะเรียงกัน ก็สามารถที่จะสะกดออกเสียงคำศัพท์นั้นๆได้อย่างง่ายดายและคำศัพท์ที่ยากๆ ก็จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการอ่านและการสะกดคำของเด็กๆอีกต่อไป และ Phonics นี้เองก็จะช่วยพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และยังเป็นการกระตุ้นพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ทำให้รู้สึกท้าทายเมื่อต้องเจอกับคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยอีกด้วยค่ะ การเรียนรู้ในเรื่องของภาษานั้นจำเป็นต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงบ่อยๆ เพื่อที่จะได้มีสำเนียงที่ถูกต้องชัดเจน ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามากที่สุดและคราวหน้าเรามาเรียนรู้วิธีการออกเสียงตัวอักษรที่เหลือกันต่อนะคะ ติดตามรับฟังรายการสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาได้ในครั้งต่อไป ทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net เวลา 15:50 น.ถึง 16:10 น.วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ